เอาหอมแล้วพี่น้องเริ่มจะได้แล้วครับ สุกแล้วสุกแล้ว เริ่มออกสีม่วนๆจังหน่อยแล้วเนี่ยเกียร์กำลังเกาะ <laughs> กำลังเกาะแล้วใกล้แล้วครับสุกแล้วนี่เอาได้เลย
พอแล้ว
พอแล้วครับพี่น้องพอแล้ว ใส่จานเลยใส่จานเลย โอ้โอ้โอ้พี่น้องน่ากินครับ คั่วจิ้งหรีดครับคั่วจิ้งหรีดจิ้งหรีดดำ โอ้คักคัก ครับสุดยอดนะครับ จิ้งหรีดคั่วครับพี่น้องใส่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับบองแจ่ว กับเท่านั้นเลยครับ อืมอืม ได้ตัวไข่ อืมตัวไข่ครับอืม อ๋อพี่น้องคั่วแมงจิ้งหรีดครับนี่ จิ้งหรีดจิ้งหรีด คั่วให้มันสุกๆแขนอันตั้นเลยพี่น้องไข่ย่างหลายเลยครับ อืมใส่ไข่ลงไปจักหน่อยใส่รสดีป่ะ รสดีมันใส่จักหน่อย เพื่อความนัวครับ เออนี่แหละ อ๋อบ่เข้มก็นัวละบาด เอา คั่วดู พี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับนี่ คั่วเขาต้องคั่วให้มันแข็งๆจักหน่อยนะครับเนาะคั่วจิ้งหรีดนะคั่วให้มันแข็งๆจักหน่อยครับ สุดยอดเลยครับ เอาหอมแล้วพี่น้องเริ่มจะได้แล้วครับนี่ สุกแล้วสุกแล้ว เริ่มออกสีม่วนๆจังหน่อยแล้วนี่เกียร์กำลังเกาะ <laughs> กำลังเกาะแล้วใกล้แล้วครับสุกแล้วนี่เอาได้เลย
พอแล้ว
พอแล้วครับพี่น้องพอแล้ว ใส่จานเลยใส่จานเลย โอ้โอ้โอ้ พี่น้องน่ากินครับ คั่วจิ้งหรีดครับคั่วจิ้งหรีดจิ้งหรีดดำ โอ้คักคัก
สิล้างหม้อบัดนี้เอาออกไป
เออสุดยอดนะครับ จิ้งหรีดคั่วครับพี่น้องใส่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับบองแจ่ว เบิดเท่านั้นเลยครับเนี่ย อืมอืม ได้ตัวไข่ อืมตัวไข่ครับอืม อีสานบ้านเฮาพี่น้อง ของกิน โอ้อาหารเที่ยงพี่น้อง ลวกผักบุ้งแล้วก็ ไอ้ยังก่อนนี่นอคาไหม
เตี้ย
คาอ่อนไหมโอ้พี่น้อง ก้อยบักลิ้นไหมครับ แจ่วบองเฮา ซุปหน่อไม้ คั่วจิ้งหรีด ต้มผักเสี้ยนเอานำบ่นี่ ใส่ซุปหน่อไม้ก่อน ซุปหน่อไม้ อืม อืมซุปหน่อไม้แซ่บมาก
ซุปหน่อไม้แซ่บค่ะ
อืม
กำลังจะลอง
มันได้ มันได้ตำ
ซุปหน่อไม้ครับ
ก้อยบักลิ้นไหม้ครับ อืม
ข้าวมันไก่ค่ะ
คั่วจิ้งหรีด อืม เนื้อแซ่บๆครับ อืมแซ่บๆครับ ทำนี่ใส่แก้วแก้วบอง อืม ส้มผักเสี้ยนไหม อืม นี่ครับอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้คือเก่านะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันคือเก่าครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอาเอ้ยเรากินก่อน <laughs> ก้อยบักดินไหม อืม โอ้เอาพี่น้องมาเนี่ยก้อยขมอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาครับใส่ชูรสลงไปครับ น้ำปลาหน่อยนึง เผ็ดจังหน่อยครับ พริกป่น ข้าวคั่วลงไป สองช้อนเลยข้าวคั่ว นี่ เราต้องใส่ดีครับ ดีนี่ครับดีใส่ลงไปสองช้อนเลยครับ สองเนี่ยขมครับเลยเอาสาม ผมให้ ครับจะเติมลงไปครับ เติมเลือดแดงๆลงไปครับ นี่ อันนี้ลาบเหนียวนะพี่น้อง หอมลงไปครับ คนเลย คักเป็นให้แล้วบัดนี้พี่น้องเลย คักเป็นให้แล้วครับบัดนี้ อืม คักคัก กิน อืม ตักให้สวยแล้ว เอา ใส่จานเลยครับบัดนี้ ก้อย อืม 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 อืมโอ้มาพี่น้องบัดนี้น่ากินเป็นให้ครับ ครับพี่น้องบัดนี้ อันเหนียว มันฮ้อนเหนียวเหนียวฮ้อนฮ้อน พริกหน่วยเอา โอ้ขมดีเป็นให้เลยเนี่ยครับ อืม อืมอืม อืม กรอบจังฮะ อืม อืม ลาบเหนียวแม่งก้อยขมๆแม่ง อืม อืม กระลำกรอบๆ อืม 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 อัดไปกับบักพริก อืม แซ่บมากครับผม ขอโทษนะครับจิ้มนี่ผู้ใดบ่กิน ก้อยเนาะ ผู้ใดบ่กินของดิบครับผม ครับขอบคุณ เอฟ ซี มากมายนะครับเนาะเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับขอบคุณมากมายครับเจอกันใหม่คราวหน้าพี่น้องขอบคุณครับผม